โอ้สวัสดีครับพามาเบิ่งงัว
วันนี้ไอ้
ข้างทางนะพี่น้องขับรถ้ผ่านมาเจอนะครับ
นี ฝนตก
อ๋อฝนตกนะครับ
อะไร
อ๋อ นี่นะครับ ทางผ่านจะไประยองนะครับ บรรยากาศดีนะพี่น้องนะผมมาถ่ายให้เบิ่ง75 ตัวนะครับ เต็มเลยนะครับเนี่ย เลี้ยงกัน2 คนนะครับ ก็ถือว่า คนที่มีพื้นที่นะครับมีหญ้านะครับพี่น้อง หรือเลี้ยงมาโดนนะครับได้ทุน คืนแล้วนะครับ ได้กำไรแล้วนะครับมีเงินเก็บมีกำไรก็ ยังเลี้ยงกันต่อไปนะครับพี่น้อง สำหรับคนที่ ไปบ่ไหวต้องขายนะครับ ก็คือคนที่เพิ่งเริ่มเลี้ยงนะครับพี่น้องได้บ่โดนนะครับ ยังบ่ลงทุนสูงนะครับซื้องัวช่วงแพงนะครับ กำลังออกผลผลิตกำลังสิได้ขาย ราคาก็มาตกต่ำนะครับ มาพ้องัวราคาถูกนะครับ กำลังสิได้ขายงัวกำลังสิได้เงิน มาพ้องัวราคาถูกนะครับ กะ เงินเก็บกะเบิดนะครับพี่น้อง งานกะบ่มีนะครับรายได้ประจำกะบ่มีนะครับ อาศัยว่าจะได้ ขายงัวนะครับ กะ มาราคา ถูกราคาลงนะครับพี่น้อง ก็เลยจำเป็นต้องขายละนะครับ เพราะว่าบ่มีเงินนะครับ เขามาหมุนเวียนนะครับ ผู้ที่ มีรายได้หลายทางก็ ยังพอ ประคองไปได้นะครับ สำหรับคนที่ บ่มีรายได้เลยนะครับเลี้ยงแต่งัวอย่างเดียว เท่าใดก็จำเป็นต้องขายไปก่อนนะครับ เพื่อเอาเงินมาหมุนนะครับมาเป็นค่าใช้จ่าย นี่นะครับ สะออนนะครับ โอ้สะอ่อนนะครับพี่น้องกินดีคักนะครับนี่ หลายคนไปบ่ไหวก็ยอมขายขาดทุนนะครับพี่น้อง เพราะว่าหนึ่งเลี้ยงไปก็ ขาดทุนนะครับ จักสิได้กำไรยามใดจักสิขึ้นยามใดนะครับรอบ่ไหวนะครับ หลายคนก็ยอมขายขาดทุนนะครับบ่แม่นขาดทุนแต่งัวนะพี่น้อง ค่าคอกค่าหยังก็ที่ลงทุนไปก็ ขาดทุนเบิดนะครับ ก็ไปหาเฮ็ดอันอื่น นะครับพี่น้องกลับไปเฮ็ดงานนะครับ โอ้หลายตัวนะครับพี่น้อง เลี้ยงกันสองคน กะ ย่ำแย่นะครับเพราะว่า ทุกอย่างล่ะนะครับพี่น้องที่เป็น ของพืชผลทางการเกษตรนะครับ ที่ชาวบ้านชาวนาเฮ็ดเนี่ยแย่สุดๆนะครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นข้าวโพดอ้อยมันสำปะหลังนะครับ ก็สู้กันต่อไปนะครับพี่น้อง ถามว่าจะมีโอกาสกลับมาแพงคือช่วงโควิดบ่นะพี่น้อง ผมว่ามองว่า บ่มีทางนะครับเพราะว่ามันเวอร์เกินนะครับ ราคาเวอร์เกินไปนะครับเกินจริงไปหลายนะครับ แล้วก็ คนจะเข็ดหลาบนะครับพี่น้องหลายนะครับ จะบ่กล้าซื้องัวเลี้ยงอีกหลายคนเลยนะครับผมว่าคนที่เข็ดไปเลยก็จะเข็ดเลยนะครับ เพราะว่าขาดทุนบ่แม่นน้อยๆนะครับพี่น้อง จากงัวตัวละ 2-3 หมื่นก็ซื้อกัน 7-8 หมื่นจั่งซี้นะครับ ขายคนขายก็ ขายเกินจริงนะครับมีโอกาสเอาเงินก็ขายอย่างเดียวนะครับ จนเริ่มนึกไปว่ามันเวอร์เกินนะครับมันเป็นดาบสองคมในอนาคต พอมาช่วงราคาตกต่ำนะครับ คนที่ซื้อแพงๆก็มาขายขาดทุนก็จะ เข็ดนะครับพี่น้องเข็ดหลาบบางคน บ่กล้าซื้องัวเลี้ยงอีกเลยนะครับ บางคนบอกลูกบอกหลานเลยนะครับลูกหลานมักที่มาซื้อเลี้ยงนำหลังก็ ขัดเลยนะครับพี่น้องบอก เลยนะครับ จะเป็นประสบการณ์เล่าสู่กันฟังไปอีก โดนนะครับเรื่องนี้ บ่ว่าอาชีพหยังนะครับพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างธุรกิจการค้า โรงงานนะครับเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหรือว่า เฮ็ดการเกษตรนะครับ พืชทุกชนิดนะครับพี่น้อง มักมีคนประสบความสำเร็จน้อยนะครับ แต่ก็จะ มีนะครับทุกอาชีพจะมีคนที่ประสบความสำเร็จนะครับแต่ก็น้อยนะครับ บางคนว่าถูกก็ยังเลี้ยงได้ยังอยู่รอดนะครับบางคน ว่าอ้อยราคาตกต่ำก็ยังเฮ็ด ยังอยู่ได้นะครับบางคนก็ บ่รอดก็มีนะครับหลาย แต่ก็ถือว่า มีคนประสบความสำเร็จนะครับมีคนล้มเหลวนะครับ เราก็ต้องไปศึกษาจากคนที่ประสบความสำเร็จนะครับพี่น้อง จังอยากเลี้ยงงัวก็ต้องไปถามคนที่เลี้ยงมา 20-30 ปีนะครับหรือ2รุ่น3รุ่นอายุคนนะครับเป็นหยังเพิ่นจังอยู่รอดนะครับ อย่าไปถามคนที่เลี้ยงมาแล้วล้มเหลวนะครับพี่น้อง ไปถามคนที่เคยเลี้ยงมาแต่ปัจจุบันบ่ได้เลี้ยงแล้วนะครับ อันนี้ล้มเหลวนะครับต้องไปถามคนที่ประสบความสำเร็จนะครับพี่น้อง ของอาชีพนั้นๆนะครับคันอยากประสบความสำเร็จนะครับ จะเป็นตัวอย่างที่ดีของเฮานะครับ ส่วนมากคนเลี้ยงงัวที่ประสบความสำเร็จก็คือ คนที่ค่อยๆเลี้ยงนะครับพี่น้องเริ่มจากโต2โตแล้วก็ใช้เวลา10ปี20ปีขยายฝูงไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนคนที่ เลี้ยงแบบ เลี้ยงปีเดียว20โต30โตนะครับ ซื้อเที่ยเดียวเลยนะครับ แล้วก็ เฮ็ดคอกนะครับพี่น้อง ลงทุนบักอย่างดีเลยนะครับหลายแสน ปลูกหญ้านะครับ ซื้อที่บางคนโอ้ลงทุนหลายนะพี่น้อง แบบนี้ลงเลี้ยงงัวประเภทแบบนี้นี่ส่วนมากจะเจ๊งไปบ่รอดนะครับ อีกคนเริ่มจากบันไดขั้นที่1 2 3 4 5ขึ้นไปเรื่อยๆตามขั้น แต่อีกคนมีเงินมาเลี้ยงบ่แม่นว่ามีเงินมาเลี้ยงแล้วก็จะประสบความสำเร็จนะครับพี่น้อง เจ๊งไปก็หลายคนนะครับ บ่แม่นเรื่องง่ายนะครับพี่น้อง บางคนใจร้อนนะครับ คนใจร้อนซื้อเอานะครับอยากได้ตัวงามซื้อเอานะครับ กับอีกคนคอยพัฒนาไปใจเย็นๆใช้ทุนน้อยใช้เวลาโดนแหน่แต่ก็ บ่ได้ลงทุนหลายนะครับ ได้กำไรเร็วนะครับแบบนี้ก็จะสบายกว่านะครับพี่น้อง ก็ลองพิจารณากันเบิ่งนะครับพี่น้อง ก็แชร์เป็นประสบการณ์นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับก็ ปรับให้เข้ากับเจ้าของนะครับพี่น้อง โอ้สะออนนะครับ ขี่รถผ่านมาก็เลยแวะจอดเบิ่งนะครับพี่น้องพอได้ถ่ายคลิปให้ พี่น้องได้เบิ่งช่วงนี้บ่ค่อยไปใดนะครับพี่น้อง โอ้สะออนนะครับเห็นแล้วก็สะออนก็เลยต้อง พอได้ถ่ายอัปเดต ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับราคาเป็นจั่งใดก็ลอง คอมเมนต์มาบอกกันแด่นะครับแต่ละพื้นที่ว่าเป็นจั่งใดแด่นะครับช่วงนี้ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผู้ใดสนใจครีมสูนเขางัวนะครับ ยาถ่ายพยาธิแบบลาดหลัง ยาไล่แมลงนะครับ ขุมงัวนะครับพี่น้อง สนใจติดต่อบ่าวม็อบมาได้เลยนะครับ มีจำหน่ายนะครับพี่น้องสวัสดีครับ